กกต.ทำไมรับรองสสเร็วเกินคาดใช้เวลา35วันเองฮะอาจารย์คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม
ทั้งที่เคยบอกว่า น่าจะเป็นเรื่องที่ดีอย่างน้อยที่สุดนะฮะ กกต.ก็อาจจะถูกมองว่าไม่อยู่ภายใต้การ control ของหน่วยของฝ่ายบริหารนะ
อืม
เพราะเราดูเกมเนี่ยนะฮะ ในทางการเมืองในฝ่ายบริหารดูท่าทีว่ายังไม่อยากจะ ออกจากตำแหน่งอะนะ
ยังสงบนิ่งอยู่
ยังอยากจะเป็นรัฐบาลไม่ยังสงบไม่นิ่งอะนะครับ
แต่
ยังอยากเป็นรัฐบาลรักษาการนะฮะ
เออ
เช่นนะวันก่อนก็ทำงานใหญ่ขอเป็นเจ้าภาพ
เออเออ
ให้ <laughs> ประเทศในอาเซียนเนี่ยนะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อ่าอ่า
ทีนี้
อ่า
ถ้าเป็นไปตามที่ฝ่ายบริหารต้องการเนี่ย ก็น่าจะใช้เต็มแม็ก60 วันใช่ไหม
อืมอืมเหมือนคราวเลือกตั้งคราวปี62ใช้เต็มแม็กเลย60วันเลย
รวมทั้งอาจจะต้องอะไรฮะมีการแขวนสสว่าที่สสบางคนอะไรเงี้ยนะ
อ่ะใช่ใช่ใช่
แต่คนนี้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็ทำให้เห็นว่าคนรู้สึกว่ากกต.เป็นตัวของตัวเองหรือว่าอาจจะ สลัดไอ้อะไรนะความเคลือบแคลงของผู้คนน่ะนะ
หรือสลัดภาพบางอย่างบางภาพตามที่อาจารย์ว่าเมื่อกี้ออกไป
ครับครับ
ภาพความเคลือบแคลงอืม
ตรงเนี้ย ในเวลาเดียวกันนั้นเนี่ย มันก็ทำให้ฝ่ายที่ อยากให้การเมืองเนี่ยมันเป็นไปตามครรลองของมันเนี่ยนะ มองว่าไอ้การประกาศผลเร็วเนี่ยก็ทำให้การเมืองเลื่อนขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ไปในทางที่ดีนะไปสู่ระบอบประชาธิปไตยในทางที่ดีตรงนี้
อืม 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 อืม
เพราะว่าจากนี้ก็มันก็จะไปถึงขั้นที่ว่าเลือกประธานสภากันอีก
อ่าฮะ นี่กกต.
ซึ่งตอนนี้ก็
ใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเองโดยประมาณนะฮะของการเลือกตั้งปี 62การเลือกตั้ง 62 ใช้เวลา60วันอันนี้ใช้เวลา 35วันจริงๆถ้าใช้ 30วันนี้ครึ่งเดียวเลยเอา35ก็ถือว่าครึ่งหนึ่งเองนะ
ครับประมาณ 40 วันครับครับ ครับ ครับ ก็ถือว่าประมาณนั้นแหละครึ่งนึงอย่างน้อยสุดก็เร็วกว่าที่ผู้คนคาดหมายอะนะ
อืมอืม อืมอืม
ซ่งอันนี้เป็นสัญญาณที่ดี
อืมึ เป็นสัญญาณที่ดี
ต่อการเมือง ต่อการเมืองที่ประชาชนมีส่วนร่วมเนี่ยนะ เพราะว่าประชาชนเลือกกันตั้งแต่14
อืมครับ
พฤษภาคมป่านนี้ในความรู้สึกของผู้คนก็ อะไรอะยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันสักอย่าง
อืม
นอกจากข่าวโคมลอยไปมาคนนั้นโดนแขวนพรรคนี้โดนเท่านั้นคนนี้โดนเท่านั้น
ครับ
จนกระทั่งคนไปล้วงความลับมาว่าใครโดนเรื่องอะไรบ้างเนี่ย
อืมอืมอืมครับ
อันนี้ก็หมดไม่ต้องนั่นแล้วก็ไปคอยระวังว่าเป็นแล้วก็ถอนได้นะในปีหนึ่ง
อืมอืมครับ
ครับครับ
มีคนมีคนมีคนอีกนะฮะตั้งข้อสังเกตว่ามันเป็นเรื่องที่ทางกกต.นี่อาจจะได้ เห็น เห็นมุมมองอะไรบางอย่างแล้วว่าถ้าประกาศรับรองผลไปเร็วอะไรเรื่องต่างๆมันก็จะได้ทำได้ เร็วขึ้นแต่ผลเนี่ยมันอาจจะไม่เชิงดี ในทางที่หลายต่อหลายคนคาดหมายว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะนำไปสู่เรื่องของการเช่น การ ส่งเรื่องให้
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเรื่องคุณสมบัติของใครบางคนได้เร็วขึ้นนะเพราะว่ารับรองสสแล้วอะไรอย่างนี้อาจารย์ มองเห็นเช่นนั้นอยู่บ้างสัก1 2 3% ไหมฮะอาจารย์
ก็เห็นอยู่นะ เราห้ามคนร้องไม่ได้หรอกครับ
อืมอืม
แต่ว่า เราห้ามคนร้องไม่ได้ก็จริงแต่เราสามารถที่จะ คาดคะเนผลได้เหมือนกันนะ คาดคะเนผลว่าไอ้ร้องไปแล้วได้ผลไหม วันนี้เนี่ย คนเป็นนักร้องนี่ผมว่า เป็นไปอย่างที่ คณบดีนี้อดีตคณบดีนิติศาสตร์อาจารย์ปนัสพูดอ่ะ เราจะปล่อยให้การเมืองโลดแล่นไปตามคนร้องเลยครับ
ฮะ อืมอืมอืม
แล้วคนร้องนี่ร้องวันต่อวันวันนี้ร้องอันนี้ถอนอันนี้อะไร ผมว่ามันนี่กลายเป็นตัวตลกไปแล้ว
มันมีอีกประเด็นหนึ่งนะฮะอาจารย์ก็คือว่าเอาตรงๆเลยว่าอย่างกรณีคุณพิธาเนี่ยถ้ายังไม่รับรองสสเนี่ยมันก็เล่นได้แต่151แต่ว่าถ้ารับรองสสแล้วตอนนี้กกตเนี่ยลงมือเองได้เลยส่งศาลรัฐธรรมนูญเองได้เลยเพราะว่า พบว่า สมมติกกตเล็งเห็นว่าคุณพิธาขาดคุณสมบัติการเป็นสสเนี่ยก็จะไป เร่งตรงนั้นได้เลยอะไรเงี้ยหลังรับรองแล้วอันนี้มันพอจะ มีน้ำหนักในการมองไหมฮะอาจารย์
ก็แล้วแต่มองมันจะมองในแง่ร้ายก็เป็นแบบนั้น
อ่า
เพราะว่าต้องยอมรับว่า มีคนบางคนมันตั้งธงอยู่แล้วพิธาต้องเป็นไม่ได้
ใช่ไหมใช่ไหม
บางคนตั้งถึงขนาดที่ว่าพิธาต้องเข้าโหวตไม่ได้
อืมอืม ซึ่งอันนั้นก็ว่าไปแต่ว่ากล่าวสำหรับกกตแล้วรับรองเร็วแบบนี้ก็ถือว่ามันสร้างความคาดหวังใหม่
นะเสนอชื่อพิธาไม่ได้ครับ น่าจะเป็นผลดีต่อ ครับครับ
มันเป็นความคาดหวังใหม่เป็นความอืม
สร้างความเชื่อว่ากกต.เป็น กกต.
อะไรใหม่ๆได้
ไม่ได้อยู่ใต้อำนาจของใครตรงนี้นะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อก็ทำให้กกตสลัดภาพบางภาพ
ครับครับ
นะที่ถูกมองว่า
ใช่ในความรู้สึกของผมนะ
อ่า อ่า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 
ถูกมองว่าอยู่ภายใต้บงการของใครของบางอำนาจบริหารเอางี้แล้วกัน
สลัดออกไปได้ อำนาจฝ่ายบริหารอืม
ครับ
อ่าฮะ ในมุมของอาจารย์ในเมื่ออาจารย์ใช้มุมอาจารย์แล้วอาจารย์คิดว่าสลัดภาพนี้ออกไปได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ในภาพร้อยที่เคยคิดว่า <laughs> ถูกบงการหรือ
ไม่หรอกครับยังไงสลัดก็ไม่หมดเลยนะฮะเพราะความแคลงใจของคนยังอยู่ใช่ไหม
ไม่หมด สลัดได้บ้าง
เหมือนอย่างพรรคเพื่อไทยก็เหมือนกันใช่ไหม ถึงวันนี้เนี่ยผมว่าเขารักษาความเป็นสุภาพบุรุษได้ยาวเลยนะ
อ่า อืมอืม
แต่คนก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีอ่ะ
หมายถึงไม่เชื่อพรรคเพื่อไทยใช่ไหมฮะ
ว่ายังไม่เชื่อว่าจะบริสุทธิ์ใจทั้งหมดอะไรเงี้ยนะ คงมี
ยังคลางแคลงใจอยู่
ยังระแวงอยู่อย่าคิดว่าการเกรงใจ
ระแวงระแวงอืม
ครับครับ
อืมอืมอืม ซึ่งเพื่อไทยงวดนี้ก็มองดูทรงแล้วก็ทรงดีใช่ไหมฮะอาจารย์
ทรงดีฮะทรงดีในแง่ที่ว่า สิ่งที่คิดว่าเพื่อไทยจะสร้างปัญหาหรือเพื่อไทยจะมีก็เรียกเกมซ้อนอะไรขึ้นมาเนี่ย ผมว่าน่าเชื่อได้ว่าจนถึงวันนี้ ยังไม่ปรากฏสิ่งเหล่านั้นนะ
ไม่มีเกมซ้อนไม่มีเกมแอบเจาะยางหรือไม่มีทางลัดไม่มี
ใช่ใช่ ครับ
ไปแอบไปนู่นนี่นั่น
ไม่มีเบี้ยวไม่มีคำว่าเบี้ยวจอจนอย่างเงี้ย
เต็มใจที่จะร่วมหัวจมท้าย
ยอมรับตลอดว่าก้าว ผมว่า เลือกตั้ง เลือกประธานสภาคราวนี้ เป็นการพิสูจน์
ว่าเพื่อไทยเลือกเพื่อไทยยังไงใช่ไหมฮะ
คนที่ไม่อยากให้ประตู ใช่ใช่ว่าเพื่อไทยจริงใจไหม
อืม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ข่าวจากเพื่อไทยที่ยืนยันว่าประธานสภาต้องเป็นก้าวไกลเนี่ย มันหยุดความระแวงไปได้เหมือนกัน หรือลดความระแวงลงไปได้เหมือนกัน
เมื่อ รู้สึกว่าตอนนี้ที่ผ่านมาเมื่อ2 วันที่แล้วเนี่ยมีอยู่คนหนึ่งที่ถือเป็นตัวตึง ของพรรคเพื่อไทยก็คือคุณอดิศรเพียงเกต
ครับ
ได้ออกมาติงเสียงดังๆหน่อยบอกว่า เฮ้ยคุณภูมิธรรมไปยก เก้าอี้แบบนี้คุณเป็นก้าวไกลไปแล้วเหรอยกประธานสภาให้ก้าวไกลเมื่อวานผมก็เลยขอสัมภาษณ์ แล้วก็คุณอดิศรมาให้สัมภาษณ์กับผมที่เนี่ยในรายการเนี้ยฮะ
ครับ ครับ
แล้วคุณอดิศรบอกว่าก็ถามไปงั้นแหละคือถามเพื่อให้มีคำตอบเดี๋ยววันที่21นี้เดี๋ยวเจอคุณภูมิธรรมก็เดี๋ยวจะได้คุยกันจริงๆเขาสองคนนี้เขาสนิทกันมากอยู่แล้วเข้าป่าหลัง6 ตุลาปี
อ่า
19ด้วยกันมาเป็นสหายร่วมกันมาอะไรติงกันแรงๆไม่มีปัญหาเพราะว่า
ครับอ่า
มาร์ค
ก็
เอามาร์คสอนอยู่แล้วมันต้องวิพากษ์ตัวเองได้ต้องวิพากษ์ผู้อื่นได้วิพากษ์ตัวเองได้นะฮะตามที่อาจารย์สุขุมก็เคยสอนผมนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
<laughs> ฉะนั้นไม่มีอะไรเดี๋ยวคุยกันรู้เรื่องถ้ามาอธิบายเนี่ยผมก็ไม่ได้ดื้อดึงดันถ้ามีเหตุผล
ครับครับ อ่า
ผมก็ยินดีที่จะให้ก้าวไกลได้ประธานสภานี่รู้สึกจะเป็นตัวตึงคนสุดท้ายแล้วของพรรคเพื่อไทย
ใช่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 
ถ้างั้นสัญญาณนี้ออกใน ทางที่จะร่วมหัวจมท้าย
อ่าฮะ
แต่บางคนเขามองว่าสัญญาณนี้มันไม่เชิงร่วมหัวจมท้ายฮะอาจารย์เขาบอกว่าเป็นสัญญาณที่จะถีบคันเร่งส่งให้เพื่อนอยู่ข้างหน้าเนี่ยตกน้ำให้เร็วขึ้น
ก็แล้วแต่มุมมองของคนนั้นไง
แล้วจะมองอีก
เพราะเนี่ยในวันเดียวกันเนี่ยเราพูดถึงหนึ่งประธานสภานะ
ครับ
เพื่อไทยเขาอาจจะคิดว่าเมื่อมาที่สองก็เอาสองก็แล้วกันสองรองประธาน
อืม อืม อืมอืม
แต่คิดในแง่ของการ อะไรให้มีผลต่อพรรคนี่ดีทำให้คนในพรรคได้ตำแหน่งเพิ่ม2 คน
อืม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 
จากที่ควรจะได้หนึ่งเดียวในฐานะรองประธานนะ
แล้ว ผมก็ได้ยินก่อนหน้านั้นว่า ถ้าไม่ได้ประธานสภานี่ก็ เดี๋ยวก็ขอ ตำแหน่งทางบริหารมาเพิ่มให้เพื่อไทยหน่อยก็แล้วกัน
ใช่ใช่ตอนนี้ก็ได้รองประธานไปแล้ว
เป็นจังหวะที่จะได้อะไรเพิ่มเติมได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับครับครับ
เป็นจังหวะของการต่อรอง
ครับ
อืม เพราะว่าการเมืองเป็นเรื่องของการต่อรองและผลประโยชน์
จากนี้คนก็ดูว่า ถ้าแบบนี้เนี่ย ผมว่าสายตาของคนที่อยากให้จัดตั้งรัฐบาลได้เร็ว แล้วก็อยากให้เป็นไปตามการรองไว้ใจเนี่ย สายตาที่มองเพื่อไทยนี่กลับชื่นชมนะตอนเนี้ย
เพื่อไทยได้แต้มเหรอฮะอาจารย์
ได้แต้ม
ถ้าเพื่อไทยเล่นบทนี้ต่อไปให้จบเพื่อไทยจะได้แต้มอีกเพิ่มขึ้น
ครับแล้วเกิดถ้าก้าวไกลมีปัญหาอุปสรรคอย่างไรในภายภาคหน้าเนี่ย คนไม่มองข้ามไปฝั่งตรงข้ามหรอก
ผมเห็นผมเห็นผมเห็น
เขามองอันดับสองมากกว่าครับครับ
ผมเห็นกองเชียร์ของ
อ่า
ส้มบางคนกองเชียร์ของแดงบางคนอะไรเงี้ยนะฮะ
อ่า
คือประมาณว่าโอ้โห ตั้งแต่สมัย ที่มีปัญหาเรื่องประธานสภาแล้วบอกโอ้โหอย่างนี้ให้เพื่อไทยเป็นดีกว่า
ครับ
แล้วก็มีเสียงสวอีก
อ่า
เสียงสวหลายท่านที่ผมสัมภาษณ์เนี่ยสวหลายท่านบอกว่าถ้าจะเอาคุณพิธาเนี่ยเอาเพื่อไทยเป็นนายกดีกว่าเขายอมโหวตให้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ไม่รู้ละ ครับ นี่ขอโทษขอพูดแรงๆได้ไหม
ครับ
มึงอย่าพูด มึงไม่เอาอยู่แล้วอ่ะไม่ว่าจะ เอาเพื่อไทยมานั่นน่ะมึงก็ เลือกตามที่เขาสั่งกันแหละ
อย่าพูดเอาหรอ
อย่าพูดเอาหล่อเลย สมมติว่าเกิดไม่ได้นั่นจริงๆอ่ะนะไอ้ที่จะให้เพื่อไทย มึงอย่ามาพูดไม่เชื่อ
กูไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
โอ้โหวันนี้อาจารย์สุขุมมาแรง เบิ้ลกลับเลย
เอาจริงๆ คือต้องหาเหตุผลอะไรที่จะให้เห็นว่าไม่ได้ตรงนั้นไม่ได้ แล้วไม่ใช่ว่าทำเป็นอย่างนี้ทำเป็นว่านี่ถ้าพวกคุณคัดเลือกคนให้อ่อนลงหน่อยนี่พวกผมเอาโธ่
อย่ามาทำเป็นคืออย่า
อย่ามาทำเป็นพูด
คือ เป็นเหมือนกับยุหรือเปล่าเหมือนกับทำเป็นบ่างในทีป่ะ
มันนั่นแหละเสียมนั่นแหละเสียม
เสียมนั่นแหละเสียมเลยใช่ไหมฮะ อ๋อ <laughs> ที่บอกมึงอย่าพูดนี่ก็คือเห็น ในเงาว่าเสียมชัด
อย่าพูดชัดครับ
ๆอ๋อ อ่า ถ้าอย่างนั้นก็คือในมุมนี้ถ้าเพื่อไทยเดินเกมหมากนี้ต่อไปร่วมหัวจมท้ายไปให้ถึงที่สุดเนี่ยนะครับเพื่อไทยเป็นพระเอกได้แต้มเพิ่ม
ได้แต้มเพิ่มจากกลุ่มที่เลื่อมใสในระบอบไปก่อน
แล้วถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาลโดยคุณพิธาเป็นนายกหาเสียงไม่ถึงได้จริงๆเมื่อถึงที่สุดเมื่อเพื่อไทยมาตั้งรัฐบาลแล้วเพื่อไทยจะมีความชอบธรรมสูงมาก
เราอย่าพูดเลยไปจากนั้น ไม่ทราบหรอกครับแต่ว่า ผมมองดูว่ายังไงหนนี้ ต้องผลักดันกันให้เพื่อไทย โทษให้ก้าวไกลเนี่ยเขาประสบความสำเร็จเพราะนั่นคือชัยชนะของประชาชน
อืม
ที่ผม เชียร์ คุณ พิธาเนี่ย
พิธา
ไม่ใช่เพราะผมเลื่อมใสคุณพิธาหรอก แต่ผมเคารพคนผม อาจจะมีความคิดต่างแต่ว่าผลมันออกมาอย่างนี้ตามครรลองให้ไป ผมรักไม่ใช่คนที่มีสิทธิ์รักชาติเพียงคนเดียว คนอื่นก็มีสิทธิ์รักคนอื่นก็มีสิทธิ์ที่จะกำหนดบ้านเมืองเรา
อ่า
ผมก็ต้องเคารพเสียงข้างมาก
อืมฮึ อืมฮึ
ผมเนี่ยไม่ใช่ว่า จะมาคิดว่าตัวเองคนหนึ่งฉลาดกว่าคนเป็น14-15 ล้านน่ะ
อืมฮึ ครับ
เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องผลักต้องช่วยกันนะผลักกันนะผมยังหวังนะยังหวังว่าผมคราวนี้ผมไม่เรียกงูเห่านะคุณ
ยังไงต้อง
ผมเรียกยังหวังงูเสาวปา
งูเสาวภาเหรอฮะอาจารย์
เข้ามาช่วยชีวิตประชาธิปไตยก็หมายถึงกลุ่มสสที่เป็นกลุ่มอำนาจเดิมนั่นแหละ
สสของพรรคการเมืองอื่นที่ไม่ใช่8พรรค
วันนี้ ใช่ใช่
ที่จะมายกมือโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกซึ่งจริงๆ
ถ้าคุณโหวตเนี่ยคุณจะไม่ถูกประณามว่าเป็นงูเห่าหรอกคุณเป็นงูเสาวป่า
งูช่วยชาติ
ครับช่วยคนนะช่วย
งูช่วยชีวิตคน
อันนี้ก็มาช่วยประชาธิปไตย
ช่วยชีวิตประชาธิปไตย
ครับ
มันน่าจะเป็นแบบนั้นรูปแบบนั้นซึ่งอาจารย์กำลังจะบอกเมื่อกี้ตามที่ฟังอาจารย์ก็คืออาจารย์จะบอกว่านี่ไม่ใช่โหวต ให้คุณพิธาเป็นนายกนะแต่โหวตให้ประชาธิปไตยเป็นนายกอาจารย์กำลังจะบอกงี้เหรอ
ครับ โอ้แม่คุณพูดได้แทนใจผมเหลือเกินคำผมไม่เคยพูดเลยแต่ว่านั่นแหละที่ผมคิดว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้น แล้วถ้าจะให้คนรู้สึกว่าบ้านเมืองเราเนี่ย ประชาชนมีอำนาจมากขึ้นอีกระดับหนึ่ง
นี่ไม่ใช่โหวตให้พิธา
ไม่ใช่โหวตให้พิธาโหวตให้ระบบ
แต่บังเอิญพิธาเป็นนายกเฉยๆ
โหวตให้ประชาธิปไตยอย่างที่คุณว่า ก็เพราะเขาผ่านการเลือกตั้งอ่ะ
แต่บังเอิญเขาอยู่ในระบบนี้
ครับเขาชนะในระบบนี้
อ่า อืม ซึ่ง หวังว่ามันจะเป็นเช่นนั้นตามความหวังของอาจารย์
มันตามใช่ตามความหวังของผม และผมเชื่อว่าคนที่หวังเหมือนผมเนี่ย
อืม
เป็นชนส่วนใหญ่ของประเทศนี้
อืมอืมอืม แต่ว่ามันจะได้ไม่ได้ อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ก็ อีกไม่นานเกินรอครับ
อีกไม่นานเกินรอก็จะได้รู้กัน
ครับ
แต่ว่ากล่าวสำหรับกกต.แล้ว งานนี้กกต.เอาไปสักกี่คะแนนจากอาจารย์สุขุมดีครับเต็ม10
ได้บวก ก็อย่าเพิ่งนั่นเลยนะเอาแค่ตัวเลข7ก็พอ
ดูกันให้สุดๆก่อน
ครับครับ
อาจารย์ยังเหลืออีก 3คะแนนนะกกต.
ทางเดิน อ่า อ่า
อาจารย์สุขุมยังขยัก
ไม่คุณก็เคยเรียนกับผม ว่าผมเป็นคนคะแนนหินอยู่แล้วอย่าคิดมาก
ไม่ได้ให้ใครไม่ได้ให้นักเรียนง่ายๆใช่ไหม
ใช่
ครับครับครับ
ก็ใครเรียนกับผมบอกเรียนสนุกแต่สอบลำบาก
เออ ใช่สมัยผมเรียนอาจารย์สนุกมากแต่อาจารย์ให้คะแนนโหดจริงๆนี่7นี่ถือว่าให้เยอะแล้วนะเนี่ยอาจารย์ให้กกต.เนี่ย
ครับผม
นี่ให้แบบมีเมตตาตามภาษาอาจารย์ใช่ไหม
ครับครับ
โอเคโอเค เอาละครับขอบพระคุณอาจารย์มากครับอาจารย์สุขุมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์สุขุมนวลสกุลอดีตคณบดีคณะรัฐศาสตร์และอดีตอธิการบดี มหาวิทยาลัยรามคำแหงครับท่านผู้ฟังโอ้โหอาจารย์มาวันนี้อาจารย์สุขุมมาแรงมาก